กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านมากๆ นะครับผม อย่างเป็นทางการนะครับ ก็วันนี้มาใส่ลันปลาไหลครับผม ทุกท่านอาจจะรู้ คนลาวอาจจะรู้ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นะครับ เอามาเท่าไหร่ ก็ไปพี่น้อง นี่นะครับ ก็มากับตาสองคนนะครับ นี่ครับ เอามา นี่ครับ ก็นี่ก็เป็นลันนะครับผม ลันใส่ปลาไหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มาหกนะครับ นี่ครับ ก็จอดรถไว้ตรงนี้ ตาก็ได้ลงไปแล้ว จะพาไปดูตาครับผม ไป ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตากำลังเดินมานะครับ ตากำลังเดินมานี่ นี่ครับ ก็อาจจะร่มหน่อยเนาะพี่น้องทุกท่าน นี่ครับผม รอบสระข้างสระนี่ ก็ตาใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตากำลังเดินมานะครับ ตากำลังเดินมานี่ นี่ครับ ก็อาจจะร่มหน่อยเนาะพี่น้องทุกท่าน นี่ครับผม รอบสระข้างสระนี่เองนะครับ ก็ได้มาอีกที่หนึ่งครับผม ไปอีกสระหนึ่งนะครับผม ตากำลังใส่อยู่ ก็มีวิชาอาคมเหมือนกันนะครับ ครับผม <laughs> เดี๋ยวให้พี่น้องดูนะครับผม นี่นะครับ อาจจะไม่เห็นเนาะ ไปดูอีกครั้งหนึ่ง <coughs> นี่ครับ ใส่แบบนี้ ขึ้นไปที่อื่นนะ มาครับ กำลังจะใส่นะครับ พี่น้อง นั่งลงครับ นี่ ใส่ไว้แบบนี้นะครับ นี่ครับ ใส่ไว้แบบนี้นะครับผม ใส่ไว้รอบสระนี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อย ไปนะครับ นี่ครับ ใส่ริมสระนี้นะครับผม ริมสระนี้นะครับ ก็ตาบอกว่าตาจะเดินไปใส่ตรงนู้นนะครับผม นะครับ เห็นไหมนะครับ ตรงนี้นะครับ เดินไปครับ เดินไป ไปครับ เดี๋ยวพาไปดู ครับพี่น้อง มาแล้วก็ลุยเลยครับผม จัดการมากับตาครับวันนี้ หล่อๆใส่หมวกหล่อๆครับผม เดี๋ยวครับย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม นะครับท่านผู้ชมกันด้วย ครับสวัสดี คนที่เข้ามารับชมใหม่ นะครับ นี่ ใส่ก็ประมาณนี้ โทรศัพท์ถ่ายนะครับผม อาจจะไม่ชัดเนาะ ขออภัย พี่น้อง นี่ เสียงเพลงนะครับผมประมาณนี้ จะโดนไม่โดน ก็ขออภัยนะครับผม นี่ครับประมาณนี้ นี่ครับ บังลันเรา จัดการเลยครับ พอได้ไม่ได้ก็ ค่อยไปดูนะครับ ใส่ครับผม นั่งดูตา ไม่ นี่ครับรอบสระ นี่ ก็เป็นช่วงเวลา 4:12 น.นะครับก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ความเห็นก็ พาเดินกลับครับไป ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยถ่ายคลิปครับผมไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่นะครับผม ขอโทษขออภัยพี่น้อง มากๆนะครับ เสียงลมไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ